สวัสดีครับ ผมนายแม็คโคซิ่งนะครับ หรือทีมงานทวีกิจรุ่งเรืองคอนสตรักชั่นนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มารับชม โคกหนองนาโมเดลนะครับ เกษตรผสมผสานนะครับ พื้นที่นะครับทั้งหมดตัวนี้ก็อยู่ที่ 10 ไร่นะครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับ มารับชมรายละเอียดคอนเซปต์งาน โคกหนองนาเกษตรผสมผสานตัวนี้นะครับ ว่ามีรายละเอียดคอนเซปต์งานประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวไปชมกันได้เลยนะครับ ครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นบ่อหลักนะครับ เป็นบ่อเน้นกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ทั่วทั้งแปลงนะครับ ตัวนี้คือบ่อหลักนะครับ ถือว่าใหญ่มากนะครับ ตัวนี้คือนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตะพักด้วยกันนะครับ 3 ชั้นนะครับ ตัวนี้คือชั้น 1 ชั้นแรกคือพื้นดินเดิมแล้วก็ชั้น 2 แล้วก็ชั้น 3 นะครับแล้วลงไปก็เป็นก้นสระพอลงไปอีกลงตัวนั้นก็จะเป็นการเจาะสะดือน้ำนะครับ ตัวนี้สะดือน้ำก็จะลึกอยู่ที่ 3 เมตรนะครับ คือตัวนี้นะครับก็จะคือระดับพื้นดินเดิมลงไปตะพักชั้นที่ 2 ก็จะ 1 เมตร แล้วตะพักที่2นะครับลงไปตะพักที่ 3 ก็จะ 2 เมตร แล้วตะพักที่ 3 ลงไปพื้นก้นสระก็จะเป็น 2 เมตร รวมกันแล้วเป็น 5 เมตรนะครับ แล้วก็บวกกับสะดือน้ำด้วยนะครับ 3 เมตรก็รวมกันแล้วความลึกของสระตัวนี้ก็จะลึกอยู่ที่ประมาณ 8 เมตรนะครับ ใหญ่แล้วก็ลึกเน้นกักเก็บน้ำใช้ได้ทั้งปีนะครับ ทั่วทั้งแปลงนะครับ อันนี้ก็บ่อหลักนะครับ ก็รายละเอียดก็เน้นกักเก็บน้ำนะครับ ตัวนี้แล้วก็เราก็ขุดดินนะครับ จากสระตัวนี้ก็ขึ้นมาเป็นโคกสร้างบ้านนะครับ ตัวนี้ถือว่าใหญ่เลยนะครับ โคกถือว่าใหญ่ใช้จะสร้างสิ่งปลูกสร้างนะครับ ได้หลายอย่างเลยนะครับ เพราะพื้นที่ใช้สอยเยอะเลยนะครับ ตัวนั้นคือเราก็จะเป็นท่อตรงนั้นคือจะเอาน้ำจากคลองนะครับ เข้าสระแล้วก็น้ำจากสระพอเต็มปั๊บก็จะไหลไปยังบ่อ3บ่อนะครับ แล้วก็ลงขนมครกคลองไส้ไก่ไปฝั่งนั้นเลยนะครับ บ่อ3บ่อตัวนั้นก็จะสเปคก็จะขนาดเท่ากันนะครับ คือ 15 คูณ 20 นะครับ คือจะเน้นเลี้ยงปลานะครับสำหรับบ่อ3บ่อฝั่งนั้นนะครับ